วงกลมฟ้าที่หมุนวนคือการชี้นำของมังกร ลูมิไนท์ กาแล็กซี่ทริแองเกิล
กองทัพมังกรที่มีพลังแห่งเทพจุติลงมาแล้ว ลูมิไนซ์ มังกรขั้นเทพ
บัดดี้
Raise the Flag Star Dragon World
ดราก้อนเวิลด์
มังกรทำนายสวรรค์ Cross แอสโทโรเกีย
กาแกทัวดราก้อน ฉันคนนี้จะโค่นนายให้ดู
Draw Charge and Draw คอมังกรดาราปกครองโบดัวไปช่องกลาง
เชิญเลือกไอเทมที่จำเป็น
skill ของโบดัวเลือก item หนึ่งใบจากกองขึ้นมือ คอมังกรทำนายพิทักษ์ใจรอนไปช่องซ้าย
ขอต้อนรับเสียงเรียกครั้งนี้
ใจรอนโจมตี fighter
เตรียมรับมือ
จบ turn ของฉันแค่นี้
Draw Charge and Draw สวมใส่ดาบมังกรเทพกาเบลด กาแคทขอนายไปช่องซ้าย
ลุยละลุยละแคทจัดไป
Buddy call กาแกนทัวดราก้อนไปช่องขวา
ดาบของข้าเล่มนี้ไร้เทียมทาน
กาแคทโจมตีบอลด่วนเลย
ลุยละเหมียว เหมียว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 
ทางนั้นที่ไหนเล่า
โดนลากไปนะแคท
เมื่อใจรอนอยู่ในช่องซ้าย สามารถดึงการโจมตีไปที่ตัวเองได้
โอ้ นอกจากจะดึงการโจมตีเข้าไปแล้ว ใจรอนยังรอดอยู่ได้ด้วย soul guard แบบนี้การโจมตีของกาแคทก็เสียเปล่านะสิ
นี่นี่ก็คือชะตาของฉัน
Double attack
ไรมาสบาเรีย
กาก้า โจมตีบอลดัว
ด้วยความยินดี
Double attack คราวนี้โจมตี fighter
ยา
กาแกทัวดราก้อนจีโวทำงาน
จี อี โวมาแล้วค่ะ
Change กาแกทัวดราก้อน Blast Mode
บลาสมอน ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ตอนนี้ซูบารุมีพลังชีวิต แปด หน่วย critical ของกาก้ารวมกันแล้วก็มี แปด แถมการโจมตียังไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผล ในตอนนั้นยูกะมั่นใจแล้วว่าตัวเองจะชนะ แต่ว่า
ไปกันเถอะกาก้า
ในบัดดี้ไฟท์ มีการ์ดที่ทำให้อีกฝ่ายโจมตีไม่ได้อยู่หลายใบ
ว่าไงนะ
ถ้าจะหยุดการโจมตีที่ทำให้ไร้ผลไม่ได้ก็แค่ต้องหยุดก่อนจะเริ่มโจมตีนี่คือสิ่งที่ซูบารุกำลังคิด
จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ร่ายปรากฏการณ์ตกผลึก
ร่างกายข้าขยับไม่ได้
ได้ไงเนี่ย
ปรากฏการณ์ตกผลึก ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ด และทำให้ไม่สามารถโจมตีได้ กาก้าที่เป็นเหมือนความหวังของนายน่ะทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยกาก้าที่เป็นไม้เด็ดของนักสู้ยูกะถูกผนึกโดยสมบูรณ์เลยค่ะ
จบ turn ของฉันแล้ว
เฮ้ย กับศัตรูที่สามารถปิดผนึกข้าได้จะต้องสู้ด้วยวิธีไหน
ถึง turn ของฉัน Draw Charge and Draw สวมใส่ สอนทำนายบาบิลอน call มังกรดาราปกครองเฟสไปช่องซ้าย
นับเป็นเกียรติที่ถูกเลือก
เอาการ์ดใบบนของกองเข้า soul buddy call มังกรทำนายสวรรค์ Cross แอสโทโรเกียไปช่องกลาง
ผมจะอ่านคำกล่าวของดวงดาว แล้วนำชัยชนะมามอบให้
มังกรทำนายสวรรค์ Cross แอสโทโรเกีย ไซส์สอง Power หกพัน Defense ห้าพัน มีสอง Critical เป็นมังกรทำนายสวรรค์ที่ยืนบนจุดสูงสุดของวิชาโหราวิทยาศาสตร์ ได้รับประกายจากดวงดาวสามดวง แล้ววาดสามเหลี่ยมลงบนฟากฟ้า ทำงาน Galaxy Formation
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ เมื่อมี monster ในช่องกลางกับซ้าย และ fighter สวมใส่ item อยู่ critical ของการ์ดทุกใบในสนามจะเพิ่มหนึ่งและได้รับ skill Penetrate นี่ก็คือ skill ของมังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia ชื่อของมันก็คือ Galaxy Formation นั่นเอง
ร่ายจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายเสริมพลัง Cross บาบิลอนเฟรดได้ power เพิ่มขึ้น สามพัน เฟรดโจมตีใส่ fighter
อะไรกัน บาบิลอนสามารถโจมตีได้ถึงจะมี monster ในช่องกลาง
ไรชิน โล่แห่งมังกรเขียว
หยุดการโจมตีด้วยเวทมนต์ได้พลังชีวิตเพิ่มสามหน่วย
ผ่าน turn นี้ให้ได้ยูกะ
เมื่อ Galaxy Formation สมบูรณ์ บาบิลอนก็จะได้รับ Double Attack ครอส นายก็โจมตีใส่ fighter ด้วย
ให้ผมจัดการเองครับ
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
นักสู้ยูกะรอดมาได้ด้วยเวทมนต์ป้องกัน
ผมมี double attack นะ
อ๋อ
คราวนี้แหละเจ็บหนักแน่
ยูกะ
เมื่อ Galaxy Formation สมบูรณ์ สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ Final Phase ไร Tri Star Decision ไม้ตาย Tri Star Decision
จบเกม ผู้ชนะโฮชิโยมิซึบารุ
คำพยากรณ์เป็นจริง
ชัยชนะเป็นของเทพแห่งการเรียน
ดาวแห่งเกียรติยศจะสุกสึกกาว